สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้ร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราได้มา3ออเดอร์ครับกับออเดอร์แรกก่อนเลยตัวนี้เป็นกระเป๋าตังค์หนังวัวแท้ครับตัวนี้เป็นหนังวัวสีน้ำตาลทองครับเย็บด้ายส้มด้านในบุหนังวัวสีน้ำตาลช็อกครับโดยตัวนี้นะครับทำเป็นหนังแท้ทั้งใบเลยไม่มี PVC ครับเนื่องจากว่าพี่ลูกค้าครับไปเห็นตัวคลิปงานที่เราแก้กระเป๋าโค้ทครับแล้วก็เป็นตัวหนังแท้เนี่ยที่เราทำขายหลายๆชิ้นพี่ลูกค้าก็เลยไลน์มาปรึกษาว่าพี่ลูกค้าครับต้องการจะใส่เงินอยู่ที่ประมาณ50ใบครับต้องการความบาง slim แล้วก็ใส่บัตรอยู่ที่ประมาณ20ใบครับผมซึ่งทำออกมาแล้วให้มันเล็กที่สุดทำได้ไหมเราก็เลยบอกว่าทำได้ครับผมหลังจากนั้นแล้วเราก็บอกรายละเอียดของพี่เขาไปว่าตัวหนังวัวที่ร้านเราเนี่ยเป็นหนังวัวแท้มันจะมีการยืดหยุ่นต่างกันแต่ละสัดส่วนของตัววัวเราก็เลยเอาหนังช่วงหลังครับไปไว้ด้านนอกเอาหนังช่วงท้องกับหนังช่วงคอมาไว้ด้านในสาเหตุครับผมซึ่งเวลาเราใส่ลงไปแล้วเนี่ยหนังแข็งครับจะยืดน้อยกว่าหนังนิ่มลักษณะก็จะเหมือนกับหนังช่วงคอถ้าเราดึงตรงหนังตรงคอเราครับเราจะรู้สึกว่ามันยืดได้เยอะแต่ถ้าเราไปดึงหนังตรงช่วงแขนเราเนี่ยมันจะยืดได้น้อยทั้งที่มันเป็นหนังเหมือนกันสาเหตุก็คือว่าหนังแท้เนี่ยมีความยืดหยุ่นต่างกันตรงนี้เราก็เลยใช้ประโยชน์จากการตรงนี้ครับที่มาทำงานของเราเราจะทำให้ลูกค้าใส่เงินได้50ใบครับซึ่งเวลาใส่แล้วเนี่ยจะไม่หนาตุงออกมาเพราะมันจะหลูบเข้าไปด้านในทีนี้เราก็จะมาหาเส้นรอบวงภายในครับผมโดยตรงนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือจะใส่บัตรอยู่ข้างละ10ใบครับผมด้านบนจะใส่4ด้านล่างจะเก็บ5ครับตรงนี้เราก็จัดการทำออกมาในลักษณะสไตล์นี้ก่อนพี่ลูกค้าก็เลยบอกว่ามันต้องบางจริงๆนะถ้าไม่บางพี่ไม่เอานะบอกจัดให้ครับผมเพราะว่าเราตัดตามสั่งอยู่แล้วเราต้องทำตรงตามความต้องการโดยวัสดุเป็นหนังวัวครับพี่ลูกค้าก็เลยเลือกสีครับเลือกรายละเอียดออกมาให้เรียบร้อยครับหลังจากนั้นพี่ลูกค้าก็บอกว่าอยากได้หนังสีน้ำตาลทองบุหนังวัวน้ำตาลช็อกเราก็เลยจัดการคัดสรรหนังออกมาให้ครับโดยตรงนี้พอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะมาส่งรูปรายละเอียดให้กับพี่ลูกค้าชมครับผมเงินตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ50ใบถึง60ใบนะครับเนื่องจากว่าเงินตรงนี้ยังไม่ได้ใช้ครับมันมีความบางครับเราก็เลยใส่ให้มันเป็น60ใบก่อนตรงนี้เนี่ยเราก็เลยทำออกมาโดยพี่ลูกค้านะครับก็ลองใส่ให้ชมพี่ลูกค้าบอกโอเคครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่แบงค์ใหม่เนี่ยมันจะฟูครับแบงค์ที่ใช้แล้วมันจะฟูกว่าแบงค์ที่ยังไม่ใช้เราก็เลยเอาแบงค์ใหม่เนี่ยอยู่ที่60ใบใส่ลงไปข้างละ30ครับพอใส่ลงไปเสร็จแล้วครับเราก็จะพับให้กับพี่ลูกค้าชมว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงๆนะโดยตัวนี้ครับความยาวครับกับความกว้างครับเรายึดสเกลของเงินเยนกับเงินบาทเงินเยนจะกว้างที่สุดครับเงินดอลลาร์จะยาวที่สุดครับทีนี้เนี่ยพอทำค่าเฉลี่ยออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะใส่เงินบาทของเราที่เป็นค่าเฉลี่ยกลางได้โดยตัวนี้เงินจะไม่โผล่ออกมาจากกระเป๋าที่สำคัญก็คือความยาวครับเราจะสังเกตได้ว่าพอใส่ลงไปแล้วแบงค์เนี่ยความยาวเนี่ยมันจะไม่ไปหยิกอยู่ที่ปลายแต่ถ้าสมมุติว่ากระเป๋าไม่ได้เผื่อสัดส่วนภายในหรือแรงยืดครับผมมันจะทำให้ตัวแบงค์เนี่ยไปยับย่นกันอยู่ข้างในตรงนี้เราก็เลยจัดการทำออกมาให้เรียบร้อยพี่ลูกค้าเห็นคลิปแล้วนะครับผมชอบใจมากๆครับพร้อมทิปเพิ่มมาให้เราอีกครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยที่เป็นหนังในนอกครับถ้าในท้องตลาดเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์เนมก็หมื่นขึ้นครับแต่ตัวนี้เราทำออกมาให้กับลูกค้านะครับด้วยความสวยงามและความตั้งใจราคาไม่ถึงครับหารไปเลยครับ5เท่าครับผมตรงนี้ก็จัดการออกมาให้เรียบร้อยกระเป๋าตังค์นะครับจะเริ่มตั้งแต่ประมาณใบละ 1,600 ครับถึง 3,000 บาทอยู่ที่ลูกค้าเลือกรูปทรงรูปแบบครับอย่างตัวนี้เนี่ยจัดเต็มเป็นตัวพิเศษอยู่ที่ 2,800 บาทครับผม ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวซองกล้องครับเป็นตัวซองกล้องดิจิตอลของ Samsung ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้ครับว่าสมัยก่อน Samsung มีกล้องดิจิตอลด้วยนะครับตัวนี้พี่ลูกค้าสะสมตัวซองไว้ ปรากฏว่าซองมันเสียสภาพไปแล้วครับเพราะว่าหนังมันเป็น PVC พอรู้ว่าร้านเราสามารถที่จะดูแลซ่อมแซมด้วยการที่ทำเป็นหนังแท้ขึ้นมาได้ พี่ลูกค้าก็เลยส่งเขามาครับโดยตัวนี้นะครับพี่ลูกค้ายังอยากจะได้คอนเซ็ปต์เดิมคือเป็นหนังสีดำเย็บด้ายขาวเราก็เลยจัดการทำขึ้นมาให้ตัว PVC มันแตกลอกไปแล้วครับพอมาถึงปุ๊บเราก็ทำความสะอาดก่อนเลยครับผมหลังจากนั้นแล้วเราก็ทดสเกลครับสัดส่วนต่างๆครับผมให้มันพอดีสมส่วนกับตัวเดิมเป็นมิลต่อมิลครับหลังจากนั้นแล้วเราก็หาจุดยึดเย็บแล้วก็วางประกบกลับไปนะครับโดยการดูแลซ่อมแซมแก้ไขออกมาให้เรียบร้อย พอทำเสร็จส่งให้พี่ลูกค้าดูครับพี่ลูกค้าเห็นแล้วพูดคำเดียวเลยครับว่าโอ้โห มันสวยขึ้นเยอะเลย เพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันมีความนุ่มเนียนและมีความมันเงาทำให้ตัวซองดูสไตล์ในปัจจุบันมากขึ้นซองตัวนี้ผ่านมาแล้ว 15 ปีครับผมต่อมาชิ้นที่ 3 ครับ ตัวนี้เป็น Money Clip ครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าโหลายกราฟิกตัวนี้สวยมากเลยครับ หนังวัวสามารถพิมพ์ลายได้แต่ขนาดนี้เลยหรือ ตัวนี้ไม่ใช่หนังวัวพิมพ์ลายนะครับ ตัวนี้เป็นหนังงูครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงูหลามนะครับ จะต่างกับงูเหลือมครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นหนังที่ลูกค้าครับผมไปซื้อกระเป๋าของทางฝรั่งเศสมาครับ เสร็จแล้วตัวกระเป๋าเนี้ยมันเก่าแล้ว แล้วพี่ลูกค้าบอกว่าไม่กล้าใช้ครับ เพราะว่าใบมันใหญ่ลายงูตัวนี้มันเป็นงูแท้ครับ มันก็เลยดูน่ากลัวครับ พี่ลูกค้าก็เลยมาให้เราลื้อครับผม พอเราลื้อออกมาเสร็จแล้วเราก็เลยจัดการทำขึ้นมาให้นะครับ โดยตัวนี้เป็น Money Clip ครับผมสามารถหนีบเงินได้อยู่ที่ 30ใบครับ ตัวนี้เนี่ยจะสับลงไปอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็สามารถเก็บบัตรได้ข้างละ 3 ใบ ตัวนี้เน้นความบาง slim ครับ พกสะดวกเก็บสบาย งานทุกชิ้นเราจะพับขอบครับ เพื่อที่เวลาถือแล้วมันจะไม่บาดมือ ด้านในระบุหนังวัวแท้เข้าไปให้ทำให้มันระบายความชื้นได้ดี เพราะหนังมันมีรูขุมขนทำให้เงินไม่เปื่อยไม่เหม็นกระเป๋าไม่เสียสภาพ ตรงนี้เราก็เลยจัดการทำออกมาให้เรียบร้อยโดยที่ลูกค้าครับ ถือเรื่องโชคลาภด้านในก็คือเป็นหนังวัวหนังงูสีแดงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังงูเช่นกันนะครับ ตัวแดงๆเนี่ยครับผมลายทั้งหมดตรงนี้ก็คือเป็นหนังแท้ของเขาเลย เราก็จัดการทำออกมาให้เรียบร้อยสวยงามทั้ง 3 ชิ้นพร้อมจะส่งไปหากับพี่ลูกค้าเราครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาช่วยชมคลิปกดติดตามแล้วแวะมาอุดหนุนร้านเราทำวัสดุหนังแท้ทุกชิ้นครับ handmade ครับผมอยากจะใส่อะไรลักษณะไหนขนาดเท่าไหร่เลือกสีได้ตามใจชอบครับ ราคาแจ้งก่อนทำครับ สบายใจได้ทักมาสอบถามได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับผมขอบคุณครับ